สวัสดีครับพบกับผมทีเดเอวันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากกัน 3 คู่อีกเช่นเคยครับ และก่อนจะไปฟังคำวิเคราะห์วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube ให้กับทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็มีมาฝากกัน 3 คู่ครับ คู่แรกวัตฟอร์ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้คู่นี้มองไปที่นอริชซิตี้ครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของ อาร์เมเนีย คู่นี้ ถือว่าแฟรงก์เฟิร์ตนั้นเล่นในบ้าน ผมมั่นใจเลยว่าวันนี้แฟรงก์เฟิร์ตสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนวันนี้ให้ต่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตขึ้นครบลูกครับเล่นในบ้านถือว่า ดูดีอย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ เวโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบเรีย สถิติทั้งสองทีมคู่นี้ผมจึงยกให้ ต่อไปที่เจ้าบ้านครับเบโรนาต่อปอครับ หลังจากจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจของผมส่วนในครั้งต่อด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ